หลัดสูญเสียไล่ฮรับจากโครงการลงทุนหกพันตื้อกีบพร้อมกับซี่แจงแผนอุดหูหัวไหลในกล่องประชุมสภาแห่งชาติวันที่13พฤศจิกเมื่อสมาชิกสภาตั้งคำถา,ถามถึงการยกเว้นภาษีให้โครงการลงทุนต่างๆเพื่อตอบสนองนโยบายการลงทุนว่ามันเหตุให้หลัฐสูญเสียไลยได้มหาศาลท่านสันติภาพพรมวิหารรัฐมนตรีกระท่วงการเงินจึงได้ชี่แจงโดยทานบอกว่าหาปีที่ผ่านมา เพื่อดึงดูดการลงทุนรัฐบาลได้ให้นโยบายพิเศษยกเว้นภาษีในหลายโครงการโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ที่มีความจำเป็นมีความสำคัญระดับชาติเป็นต้องโครงการพลังงานไฟฟ้าโครงการพัฒนาพื้นฐานโครงลางและอื่นๆ จากนโยบายดังกล่าวเห็นไ้ลัดสูญเสียไหลหับจากบรรดาครงการลงทืนในขอดน้ำเข้าไปประมาณ6,000ตื้อกีบที่สำคัญตัวเลขนี้เป็นเพียงตัวเลขเบื้องส่วนเขา้าจากการน้ำเข้าสินค้าเท่านั้นยังบวรวมมูลค่าการยุเวีย้นอาการภายในซึ่งคาดว่ามีจำนวนหลายดังนั้น ท่านจึงได้เสนอบางมาตรการเซนน 1. เสนอตั้งคณะกรรมาการระดับชาติเพื่อกำหนดมาตรฐานเดียวในการให้สิทธิประโยชน์ที่เป็นเอกภาพในแต่ละ,ะแขนงการอย่างละเอียดโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ในแขนงการพลังงานโครงการพัฒนาพื้นาฐานโค้งลางและแหทาา 2. กระทรวงการเงินต้องเข้าห่วมประเมินโครงการตั้งแต่ต้นกับขแข่งการเกี่ยวข้องในการคุ้นคั้วและประเมินรวมทั้งการกำหนดพันธะภาษาีอกรในสัญญาสัมปทานและทายังขอให้สภาเป็นเจ้าการช่วยรัฐบาลเกี่ยวกับการเสนอที่โบไปตามกฎหมายหรือเหนือกฎหมายกำหนดเพื่อหลีกเลี่ยงการโบปฏิบัตินโยบายตามกฎหมาย มีแมนคัมซี่แจงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมกับเสนอแผนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวจากกระทรวงการเงินทุกท่านคืดเห็นแนวใดคอมเมนต์เข้ามาลุมกันได้ท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อบบพาดข่าวสารดีๆจากพวกเฮาทาร์เก็ตแ a กซ์ซน